้อีกแล้วคะ่ะเพื่อนๆคงจะได้ปลูกอยู่ผักคะ่ะเป็นตาเป็นตาได้ปลูกอยู่คะ่ะผักสวนครัวมันนี้อากาศดีดีอ่ะพอนาลินมาเลยหลับนองนาลินเลิกเรียนมาแล้วยากาศดีค่าไกลคะ่ะแต่ววาหิมะยังมีอยู่คะ่ะมีนิดๆน้อยๆอยู่นะค่ะเนี่ยมาแล้วสองพอลูกเลิกเรียนมาแล้ว บรยากาศสองสามวันก่อนทำเอาให้แม่บ้านตกใจกลัวไม่ได้ปลูกผักเนาะมาวันนี้อากาศดีอีกขั้งค่ะทุดยอดเลย <c oughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหิมะกระเดยน <c oughs> ม่ค่ะโอ้ย เจยดีไม่มีเพื่อนวิ่งเล่นน้องนล,ลินวิ่งยังท่านได้ค่ะเพราะว่าข้าน้องนล,ลินยังท่านได้หายดีเนาะค่ะเนาะ Don't walk in the mud, ok? Let's walk in the driveway over there. I saw that, I saw that. <laughs> it on there not? not yet daddy. <laughs> ok darling, don't walk in the snow. What do you want to do sweetheart? Careful. We're getting a funda không ăn nè đi. What? A over there. Uh oh. oh. Um. What do you grab? I think it's a toy. I think yeah, it's socks. not. I'm not. <laughs> nah. Okay, this is what you get. Hey, to Oh, that's, you, wanna, you wanna get grounded? You wanna get grounded? That's how people get grounded. Yeah? How do you know if you're so blind? Because I know your brain, dear. I you know how you think. Bye, no. uh, Daddy. No, hey. You find a belly? โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยได้ปลูกได้ปลูกแท้แน่นอนละผักปีนี้ไกล่แล้วไกล่แล้วไกล่แล้วไก่แล้วไก่แล้วอันนี้ก็มียอดเคี้ยวขึ้นมาเลยเห็นไหมคะแต่ใบขึ้นมาตกลงมาบ้นกอนเนาะโอ้ยอน,นี่ดอกไหม่นะคะดอกไหม่ของแม่บ้าน อากาศคายสปริงแล้วอีกบมกี่วันก็สปริงแล้วเนาะคะนะ่ะเนาะหมาก็เริ่มละลายจะหมดแหละของวันก่อนนะเนาะค่ะเห็นไหมมีเป็นบางจุดบางยอมเนาะคะนะ่ะเนาะ but I just picked up a root. What is this? Kind of root. I think I should just play it on the bush. Need the medicine. รยากาศดีก็ต้องออกมาเดิน บรรยากาศโอ้ย